얼어붙은 시간 속에 떨며
ถ้าชีวิตอยากมีโมเมนต์โรแมนติกต้องดู
걷다 지친 밤에 난 멈춰서.
오, 손섬주! 오, 예!
เกิดอะไรขึ้นกับมาม่าพระองค์นี้ ถ้าอยากหาแบบโฮกโฮกต้องดูเพราะมาม่าไม่ได้เรียบร้อยแบบที่คุณคิด นี่คือซีรีส์สุดฮาแห่งปีกับเรื่องราวสุดอลหม่านของเชฟจอมเพลย์บอย และเรื่องราวปาฏิหาริย์กับการย้อนยุคไปยังยุคโชซอนในอดีตของเกาหลี ย้อนเวลาว่าป่วนแล้ว แต่ดันทะลึ่งย้อนเวลามาสลับร่างไปอีก โอ้ย
없어?
어디 갔어, 내 거?
เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่เรียกเสียงหัวเราะและปังที่สุดตั้งแต่ต้นปีเลยสำหรับซีรีส์เรื่อง Mister Queen ซีรีส์แนวพีเรียดย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้อ้างอิงประวัติศาสตร์ของเกาหลีที่พล็อตเรื่องแปลกใหม่ทำเอาแฟนๆซีรีส์หลายคนติดงอมแงมกันเลยทีเดียว การันตีด้วยเรตติ้งถล่มทลาย เรื่องนี้ได้รับเสียงตอบรับจากหลายๆคน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นเกาหลีชัดๆ Mister Queen เป็นเรื่องราวของจางบงวานเชฟหนุ่มที่ทำอาหารให้กับประธานาธิบดีแต่ดันพลาดแบบไม่น่าพลาด จนเจ้าหน้าที่ต้องตามตัวกันวุ่นวาย และเกิดเหตุพลัดตกลงไปในสระน้ำก่อนที่วิญญาณจะไปสลับอยู่ในร่างของพระมเหสีคิมโซยง ในยุคโชซอนในอดีตของเกาหลี ที่กำลังเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าชอนจง ความสนุกจึงบังเกิดแบบไม่คาดคิดเชฟเพลย์บอยย้อนยุคมาอยู่ในร่างพระมเหสี โอ้โห แค่พล็อตเรื่องก็มันแล้วล่ะครับ ดังนั้นภารกิจเดียวของเชฟจอมเพลย์บอยคือเขาจะกลับเข้าสู่ยุคปัจจุบันได้อย่างไร
돌아가자. 내 삶으로, 소중한 내 몸으로. 이젠 착한 일도 가끔 할게요.
แต่ก็อย่างว่าถึงแม้เชฟหนุ่มจะมาอยู่ในร่างผู้หญิง แต่ก็ไม่ทิ้งความเพลย์บอยไป เพราะเขาคือพระมเหสีที่หล่อที่สุดในยุคโชซอนก็ว่าได้ ทุกครั้งที่เห็นผู้หญิงสาวสวยๆ ก็ตาลุกวาวอย่างพระสนมอึยที่เป็นคู่แข่งของตัวเองนั้น ก็ดันเกิดปิ๊งปังเข้าซะแล้ว แบบนี้ก็ได้แหละครับเชฟ อีกหนึ่งซีนที่ถูกใจคนดูมากมาย นั่นก็คือซีนการแสดงฝีมือการทำอาหารของเชฟ ในร่างของพระมเหสี ก็ทำเอาพ่อครัวหลวงที่ทำงานในครัวมา สามสิบ ปี ถึงกับอึ้งในฝีมือขั้นเทพ แม้แต่พระพันปีหลวงก็ต่างติดอกติดใจในรสชาติอาหารที่อร่อยและน่ากินทุกเมนู แต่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 ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะภายใต้พระราชวังนี้มีความลับซ่อนอยู่ เมื่อพระมเหสีแอบล้วงลับความจริงบางอย่างมาว่า ทุกคนที่อยู่ในพระราชวังนี้ต้องการจะฆ่าเธอ เธอจึงต้องเดินเกมนี้ด้วยตัวเอง สืบเสาะหาความจริง และเอาตัวรอดอยู่ในพระราชวังนี้ให้ได้ ปฏิเสธไม่ได้เลยเลยครับว่า Mister Queen เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทำให้สองนักแสดงพระนางแจ้งเกิด acting เล่นใหญ่รัชดาลัยกันมากๆ
두 분이서 아주 혼신의 연기를 펼치시는구먼. 똥통에 빠지실 겁니다. 자꾸 그러시면.
จึงขอยกให้ Mister Queen เป็นซีรีส์ที่น่าดูที่สุดแห่งปี จะตลกฮาน้ำตาเล็ด หรือจะโรแมนติกจิกหมอนก็มีให้ดู
꼭 그렇게 위험한 방법을 써야 됐어?
ยังไม่ได้ดูก็ต้องรีบจัดมาคลายเครียดกันด่วนๆ วิวเข้าใจดีจัด ยี่สิบ ตอนให้รอดูแบบรวดเดียวจบกันไปเลย